สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับสำหรับใน part นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างหน้า Home นะครับ และการเชื่อมโยงสไลด์นะครับ การสร้างหน้า Home นะครับจริงๆแล้วนะครับ เราไม่ได้ fix นะครับ หรือว่าเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่า เราควรจะมีอะไรบนหน้า Home บ้างนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ก็จะมีเป็นรูปภาพมีเนื้อหานะครับ ลงมาเนาะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่ควรจะมีนะครับคือ ปุ่มต่างๆครับที่เราจะสามารถนำไปสู่สไลด์ถัดไปได้นะครับ เช่นนะครับในหน้านี้นะครับจะเห็นว่ามีนะครับไอคอนที่จะลิงก์ไปที่เนื้อหาได้แบบนี้นะครับ มีไอคอนนะครับที่จะลิงก์ไปที่แบบทดสอบนะครับได้นะครับ มีไอคอนที่ลิงก์ไปที่ เกมได้นะครับ แล้วก็มีหน้าสุดท้ายคือ exit ครับ ก็แล้วแต่คุณครูดีไซน์นะครับว่าบทเรียนของตัวเองนะครับ มีอะไรบ้าง บางคนอาจจะมีแบบฝึกหัด อาจจะมีเกมนะครับ อาจจะมีเนื้อหา หรืออาจจะมีเป็นประวัติผู้จัดทำหรือว่าอาจจะมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่คุณครูควรจะใส่ลงไป ก็แล้วแต่คุณครูออกแบบและดีไซน์นะครับ โอเค ต่อมานะครับ วิธีการเชื่อมโยงสไลด์นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกดไอคอนนะครับต่างๆเนี่ย เราจะสามารถเชื่อมโยงสไลด์ได้นะครับ เนาะ เห็นไหมเวลากดไอคอนปุ๊บ จะไปสู่สไลด์ที่ผมต้องการจะให้มันไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ ไปที่แบบทดสอบนะครับ ก็มาที่แบบทดสอบนะครับ โอเคครับ เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างเลยดีกว่านะครับ ว่าสร้างยังไงบ้าง เนาะ อ่ะ วิธีแรกขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณครูทำการ insert นะครับ พวกปุ่มพวกนี้มาให้เรียบร้อย ซึ่งผมนะครับได้ทำการหาไอคอนนะครับ หรือว่า รูปร่างต่างๆเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการสร้างหน้านะครับ ที่จะเป็นหน้าที่เราจะใช้ในการเชื่อมโยงสไลด์แล้วนะครับ ทั้งหมด ห้า สไลด์ด้วยกันนะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นหน้า Home นะครับ แบบนี้จะเห็นว่ายังไม่มีนะครับไอคอนที่เราจะนำมาเชื่อมโยงนะครับ หน้าที่สองนะครับจะเป็นหน้าของเนื้อหาในบทเรียนนะครับ หน้าที่สามนะครับอ่ะไม่ไม่นับหน้านี้นะครับ หน้าที่สามตรงเนี้ยหรือว่าสไลด์ที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องของแบบทดสอบนะครับ หน้าที่สี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของเกมนะครับ และหน้าสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของการยืนยันออกจากโปรแกรมนะครับ อันนี้นะครับหลังจากได้นะครับกำหนดเรียบร้อยแล้วว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ควรจะมีหน้าอะไรบ้างที่เราจะใช้เชื่อมโยงในหน้า Home นะครับ เราก็มาทำนะครับไอคอนนะครับที่จะสามารถเชื่อมโยงไปที่หน้า Home ได้ หรือว่าเป็นการเชื่อมโยงที่สไลด์อื่นๆได้ ในไอคอนทั้งหมด ห้า อันตรงนี้นะครับผมได้ทำการดีไซน์ว่า ผมจะเอาไอคอนตรงนี้ครับไว้ในทุกๆหน้านะครับของหน้าหลักนะครับ ก็คือทั้ง ห้า หน้านี้ นะครับ ก็แล้วแต่คุณครูดีไซน์นะครับ ว่าอาจจะไอคอนพวกนี้อาจจะอยู่แค่หน้าเดียวก็ได้ หรือว่าไอคอนพวกนี้อาจจะอยู่แค่ ในหน้าหลักทุกหน้า หรือว่าอาจจะอยู่ในทุกหน้าของงานของเราเลยก็ได้ แล้วแต่จะดีไซน์เนาะ อ่ะต่อมาครับหลังจากเราได้ไอคอนแล้วนะครับไอคอนเหล่านี้ครับยังไม่มีแอนิเมชันยังไม่มีการเชื่อมโยงลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีการเชื่อมโยงสไลด์นะครับ มีวิธีการดังนี้ครับ สมมติว่าไอคอนนี้นะครับไอคอนนี้ ผมต้องการให้มันลิงก์มาที่หน้า home หน้านี้นะครับ ให้ทำการคลิกที่ไอคอนรูปบ้านหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นครับมาที่ Insert การเชื่อมโยงสไลด์นะครับ มีด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือการใช้ปุ่มลิงก์ตรงนี้นะครับ add hyperlink เลย หรือว่าแบบที่สองครับคือการกดที่ action อ่ะเรามาลองดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ การเลือก hyperlink นะเลยนะครับ แบบนี้มีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกัน เห็นไหมครับ แบบแรกคือนะครับ มันจะเชื่อมโยงไปที่ ไฟล์อื่นหรือว่าเว็บไซต์อื่นนะครับ เว็บเพจอื่น เราสามารถกำหนดได้ อันที่สองนะครับ จะเป็นการเชื่อมโยงนะครับ ให้อยู่ภายในงานของเรา นะครับ ตรงนี้ อันที่สามนะครับ จะเป็นการ create งานขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ และสุดท้ายครับ คือการเชื่อมโยงไปที่อีเมล ซึ่งอันนี้ครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านะครับ วิธีนั้นคือให้คลิกมาที่ Action ครับ มันจะง่ายกว่าดูง่ายแล้วก็รูปแบบนะครับจะหลากหลายกว่า นะครับ ตรงนี้วิธีการคือคลิกมาที่ Insert นะครับ และเป็นมาที่ Action นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะเชื่อมโยงแค่ลิงก์นะครับ แค่หน้าต่อหน้าอย่างเงี้ย ให้เลือกมาที่ Hyperlink ครับ จะเหมือนกับไอหัวข้อลิงก์เลยนะครับ อ่าเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับมันจะมีนะครับคำสั่งอื่นๆให้อีกนะครับ นอกจากการเชื่อมโยงไปที่หน้านะครับ เช่นอ่าอันแรกครับ next slide นะครับ จะเป็นการเชื่อมโยงลิงก์ไปที่สไลด์ถัดไป นะครับ อันนี้เป็น previous slide นะครับ จะเป็นการเชื่อมโยงลิงก์มาที่ สไลด์ก่อนหน้านะครับ สมมติว่า ผมอยู่ที่หน้านี้นะครับ แล้วผมกดปุ่มไอ้อันเนี้ยครับ มันก็จะ ถ้ากดปุ่มเป็น next next นะครับ next slide ก็จะมาสู่หน้าที่ สาม แบบนี้ แต่ถ้ากดปุ่ม previous slide ก็จะมาสู่หน้าที่ หนึ่ง แบบนี้ อันนี้คือความหมายของการเชื่อมโยงสไลด์โดยการ ใช้นะครับไอตัว hyperlink next slide กับ previous slide นะครับ ต่อมาครับ จะเป็นเรื่องของ first slide คือหน้าแรกตามความหมายของมันเลย ไม่ว่าเราจะอยู่หน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำการลิงก์อันนี้ไว้นะครับ มันจะทำการเชื่อมโยงเข้าสู่หน้าแรกของมัน นะครับ เช่นอ่ะอันนี้ผมกำหนดเป็น first slide นะครับ ผมขอ copy แป๊บหนึ่งนะครับ ผมนำ first slide นี้ครับ มาอยู่ที่หน้านี้ นะครับ เวลาผมคลิกอ่ะเล่นนะครับ แล้วกดปุ่ม นะครับ มาที่รูปบ้านปุ๊บ เห็นไหมครับว่า ลิงก์ที่มันมานะครับ จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ แบบนี้ เนาะอันนี้คือ first slide last อ่า last slide ก็เช่นเช่นเดียวกันครับผมเลือกให้ดูเลย เป็น last slide ครับ last slide ของเราคือหน้านี้เนาะ หลังจากเราคลิกนะครับ เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงเข้าสู่หน้าสุดท้ายของเรานะครับ โอเค ต่อมาครับ ต่อมาผมขอทำในวัตถุนี้เลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ เป็นเครื่อง เป็นเรื่องของ last slide view ก็เหมือนกัน คล้ายๆกับ last slide นะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงเนาะ ส่วนในนี้ end show ครับ ถ้าเราคลิกอันนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการปิดการโชว์งานของเรานะครับ แบบนี้ปึ๊บ เราโชว์งานอยู่นะครับ เรากดไปหนึ่งครั้งปึ๊บ จะเห็นว่านะครับ งานของเราเนี่ยครับ จะถูกปิดลงไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย มันเป็นการใช้ในการกดปุ่มที่ออกจากโปรแกรมนะครับ ในการลิงก์ใช้ลิงก์อันนี้เนาะ ต่อมานะครับเป็น Custom Show อันนี้แล้วแต่ครูออกแบบดีไซน์สามารถเลือก Custom ได้นะครับ อ่ะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ผมขอข้ามไป อ่ะอันที่สำคัญนะครับ มาที่อันนี้ มาที่สไลด์นะครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการเลือกเลือกสไลด์นะครับ ที่เราจะเชื่อมโยงสไลด์เนาะ เช่นไอ้ปุ่ม Home เนี่ยเราจะลิงก์ไปที่หน้าที่สองนี้ใช่ไหมกดโอเคนะครับ ลองดู แบบนี้นะครับ พอผมกดปุ่มบ้านปุ๊บ มันจะทำการลิงก์มาที่หน้า Home ให้นะครับ อันนี้ ทีนี้มาผมจะเริ่มทำการใส่ลิงก์ให้กับทุกอันเลยนะครับ อันที่หนึ่งครับ เราจะเชื่อมโยงมาที่หน้า Home อันที่สองครับ ดูนี้รูปหนังสือจะเชื่อมโยงมาที่เนื้อหาภายในบทเรียนนะครับ อันที่สามนะครับ รูปแบบฝึกหัดอันนี้มีรูปปากกา ก็จะมาที่แบบทดสอบนะครับ อันที่สี่นะครับ รูปลูกเต๋าจะเชื่อมโยงมาที่หน้าของเกมนะครับ และสุดท้ายนะครับ รูปของนี่ลูกศรออกนี้จะเชื่อมโยงมาสู่หน้า exit นะครับ วิธีการทำนะครับ ถ้าคุณครูอยากทำทุกหน้าเนี่ยใส่ไอคอนแบบนี้และทำการลิงก์เหมือนกัน เพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ให้คุณครูทำการลิงก์นะครับสำหรับวัตถุในหน้าแรกไปก่อนเลยนะครับ อันนี้เลือกเป็นสไลด์นะครับมาที่สไลด์ที่สองโอเคครับ เลือกสไลด์นะครับ สไลด์ที่สามมันจะมี preview ให้ข้างๆนะครับ แบบนี้ทำนะครับให้จนครบทุกไอคอนที่เราต้องการจะลิงก์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำการ Copy อันเนี้ยครับ ไปสู่ไปให้กับสไลด์อื่นนะครับ เพราะว่าในทุกหน้าเนี่ย เราจะมีไอคอนแบบนี้ครับ ในทุกๆหน้าเลยนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูดีไซน์อีกนั่นแหละครับ ว่าคุณครูเนี่ยต้องการจะให้มันนะครับ ลิงก์อยู่ในทุกๆหน้าหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแค่หน้าหลักแค่นั้นนะครับอันนี้เป็นสไลด์ สไลด์เกมนะครับ และสุดท้ายเป็นสไลด์ของ exit อ่ะโอเค หลังจากเราใส่ลิงก์ให้กับวัตถุนะครับ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วที่เราต้องการ ให้เราทำการนะครับ Copy มาเลยอ่ะคุม Copy อย่างนี้ได้เลยนะครับ และทำการวางมันลงไปนะครับ จัดตำแหน่งครับ อันนี้ผมต้องการให้มันอยู่ในวงกลมนะครับปึ๊บ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับและทุกหน้านะครับก็จะมีนะครับไอคอนที่เราจะใช้ในการลิงก์งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเราทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามาใส่ไอคอนในทุกหน้าแล้วก็ค่อยๆใส่ลิงก์ทีละหน้านะครับ จะเสียเวลานะครับมากๆ จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับผมใช้เวลาไม่นานเลยเนาะแต่ถ้าเรามานั่งใส่ทีละหน้านะครับ มันจะเสียเวลามาก ซึ่งการทำแบบนี้ครับ การที่เราลิงก์อยู่แล้วนะครับ ทุกอันเนี่ยมันจะใส่ลิงก์ตามมาให้ด้วย หมายความว่าหน้าที่สองนะครับที่มีไอคอนอันนี้อยู่ มันก็จะใส่ลิงก์ให้ด้วยนะครับ หน้าที่สามเนี่ยก็จะใส่ลิงก์ให้ด้วย เห็นไหมครับ นี่ ลองดูนะครับ แบบนี้ครับ เราลองลองทดสอบดูนะครับว่ามันลิงก์ให้จริงๆหรือเปล่าเนาะ อันนี้ผมเลือกเป็น exit ก่อน เห็นไหมครับว่าหน้า exit ก็จะโผล่ขึ้นมา เลือกเป็นแบบทดสอบ หน้าแบบทดสอบก็จะโผล่ให้ขึ้นมา แบบฝึกอ่าแบบหัดนะครับ อ่าเนื้อหานะครับขอโทษที เกมนะครับ หน้า home นะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าทุกหน้าก็จะมีสไลด์ของมันแล้ว ในที่เนี้ยไอ้ทุกสไลด์นะครับ จะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวแบบ smooth smooth หน่อยเนาะ ผมใส่ transition นะครับ แบบ แบบ morph ลงไปนะครับ อันนี้มันจะทำให้การเคลื่อนไหวมันดู smooth นะครับ อันนี้นะครับถ้าบางคนไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเวอร์ชันของครูนะครับต่ำกว่าเวอร์ชันสองพันสิบเก้า มันเลยไม่มีอันนี้ให้เนาะ อันนี้จะมีตั้งแต่เวอร์ชันสองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ โอเค ทีนี้ครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าการเชื่อมโยงสไลด์แบบเมื่อกี้ครับ มันดียังไงดีกว่าการคลิก next slide บางคนถามว่าทำไม เวลาเราใส่อันเนี้ยแล้วเราคลิกอันเนี้ยครับ ไม่ใช้เป็น next slide ล่ะ นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าผมมีสไลด์ขึ้นมาคั่นนะครับ ผมมีสไลด์เปล่าอยู่อันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าผมมีเกิดมีสไลด์คั่นนะครับ และถ้าผมใช้ next slide ปุ๊บ สมมติอันนี้นะ ผมเป็น เปลี่ยนเป็น next slide แทน นะครับ มันก็ยังคง มันก็จะจะมาที่สไลด์ถัดไป นะครับ แต่ถ้าเรานะครับทำการเชื่อมโยงสไลด์นะครับ แบบ แบบเลือกหน้าสไลด์นะครับ อ่ะไม่ว่านะครับจะมีสไลด์มาคั่นกี่อันนะครับ เวลาเราคลิกนะครับมาที่ไอคอน ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมโยงไปที่สไลด์ที่เราต้องการที่เราเลือกทำเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยครับไม่ว่าจะมีสไลด์คั่นกี่อันก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำการเชื่อมโยงสไลด์มาให้ตามที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ เลขมันก็จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเนาะ อาจจะเห็นว่าสไลด์เปล่าไม่มีแล้ว นะครับ แบบนี้คือข้อดีนะครับของการเชื่อมโยงสไลด์แบบเลือกหน้าสไลด์นะครับ โอเคก่อน โอเค ถัดมาครับ ถัดมา ลิงก์ถัดมานะครับ ถ้าเราต้องการจะเชื่อมโยงสไลด์ไปที่ ยู อาร์ แอล เช่น YouTube นะครับ ผมขอสร้าง YouTube ก่อน สมมุตินะครับ อันนี้ผมต้องการจะเชื่อมโยงสไลด์ ไปที่หน้า YouTube อ่ะ ผมใช้เป็นข้อความนะครับในการเชื่อมโยงสไลด์ การเชื่อมโยงสไลด์นะครับ โดยใช้ข้อความเนี่ย เราต้องคุมมันก่อนนะครับ เช่นในคำว่า YouTube ผมต้องการคลิกคำว่า YouTube ปุ๊บนะครับ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ YouTube ให้ ทำตามนี้ครับ คุมคำว่า YouTube มาที่ Insert ครับ Action นะครับ มาที่ Hyperlink นะครับ แล้วเลือกมาที่ ยู อาร์ แอล ครับ แล้วใส่เว็บไซต์ลงไปครับ ตรงนี้นะครับคุณครูสามารถประยุกต์ใช้นะครับ ที่จะลิงก์ไปสู่เว็บไซต์ของครูได้นะครับ ถ้าใครทำ Google Site มานะครับ ก็ลิงก์ไปได้ โอเคครับ อ่ะ เรามาลองเล่นดูครับ จะเห็นว่านะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันขีดเส้นใต้อยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นการมีลิงก์ให้แล้วนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่าหน้า YouTube นะครับ จะถูกเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือการเชื่อมโยงแบบ ยู อาร์ แอล นะครับ อ่ะ ถัดมาครับ ถัดมา ถ้าเราต้องการจะเชื่อมโยงนะครับ ไฟล์ไปที่ PowerPoint อื่น เราสามารถเลือกมาที่ Other PowerPoint Presentation ได้ หรือว่าถ้าต้องการเชื่อมโยงไปที่รูปภาพ หรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ก็เลือกมาที่ Other File แบบนี้นะครับ ก็เลือกไฟล์ของเรานะครับ ที่ต้องการได้เลย แล้วกด Open ได้เลยครับ อ่ะ ขอทบทวนใหม่อีกครั้งนะครับ เป็นการสรุปนะครับ การเชื่อมโยงสไลด์โดยใช้ Action นะครับ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ next slide previous first last นะครับ last slide view end show ตรงนี้จะเป็นการกำหนดสไลด์ให้ให้กับงานของเราเนี่ยภายในสไลด์เองนะครับ แล้วก็มีสไลด์เนี่ยครับ ที่เป็นสไลด์จุดๆๆ เราสามารถเลือกหน้าที่จะทำการลิงก์ไปได้โดยการกำหนดหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ หรือว่าไฟล์ให้เลือกที่ ยู อาร์ แอล จุดๆๆครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกไปที่เว็บไซต์ที่เป็นออนไลน์ได้เลย หรือว่าเป็นไฟล์ที่มันอยู่ออนไลน์เนี่ย เราสามารถเลือกเป็น ยู อาร์ แอล ได้เลย แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ อาจจะเป็นงาน present อื่นๆ หรือว่าอาจจะเป็น พี ดี เอฟ เป็นรูปภาพนะครับ ก็เลือกมาที่ Other PowerPoint Presentation หรือว่า Other File นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม ส่วนอันเนี้ยคือไฟล์ที่เราเลือกไว้แล้วเนาะ โอเคครับ สำหรับการเชื่อมโยงลิงก์นะครับ ก็จะมีเนื้อหาเท่านี้นะครับ ขอบคุณครูทุกคนมากครับ สวัสดีครับ